อนซอนม้วนก่อน แล้วก็ curler ติดอือหือเฮ้ยได้อยู่ มาเจซ่าม้วนก่อน ยิงเบาๆก่อน โอเค ขึ้นนำก่อน เอาสบายใจก่อน โอเคครับ จบสกอร์ดีครับ เกียร์ซ่า สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกนะครับ kaling วันนี้ด้วยความที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับการเล่นหรือว่าลง rank บ่อยมากนักนะในช่วงนี้ส่วนใหญ่เป็นรีวิวตัวนะ ก็จะมาเกาะกระแส Blitz Curler ด้วยนะครับ ขออนุญาตเกาะกระแส Blitz Curler หน่อยนะ ด้วยความที่เราเปิด Blitz Curler ไปตั้งแต่รอบแรกแล้วครับ ตอนนี้มันมารอบสองแล้ว เราก็จะใช้นักเตะ Blitz Curler ทั้ง สาม ตัวนะครับ มีซาร่าซอนนะครับ แล้วก็เคียซ่านะครับ เป็นทั้งศูนย์หน้าตัวรุกเราทั้ง สาม ตัวเลยนะ เพื่อจะไปไต่ rank นะครับ ช่วงนี้เราก็อยู่ rank อยู่ประมาณช่วง ดี สาม นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับผม ก็มาลุยกันเลยครับผมว่า Blitz Curler สาม ตัวนะครับ ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะใน rank ช่วงประมาณนี้มีคนดักทางได้บ่อยหรือเปล่านะครับผม ในชีวิตจริงมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะมันแต่ละคนมันเจอผู้เล่นต่างกันนะครับผม การสุ่มแต่ละครั้งนะแล้วก็ฝีมือการใช้นักเตะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ผมบอกตัวไว้ก่อนว่าผมเป็นคนเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะครับ เล่นได้แต่ว่าไม่ได้เล่นเก่งนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นได้แล้วกันนะครับ ไม่ใช่เป็นคนเล่นเก่งนะถ้าเล่นเก่งผมคงเป็นนักแข่งไปแล้วนะ มาจับคู่ติดครับอยู่ช่วงดีสามเหมือนกันครับผม อันดับผมน่าจะดีกว่าปะ ถ้าดูไม่ผิดนะเลขเขามันเลขแปดนำหน้าปะ โอ้ยเจอเพชรในตมอ่ะทุกคนเราจะได้ปั่นปะเนี่ย เขาใช้นักเตะขนาดนี้ขึ้นดีสามได้นี่ฝีมือเขาไม่ธรรมดานะทุกคน คือทีมอีปง epic อะไม่กลัวเท่าทีมประมาณนี้นะ ทีมประมาณนี้นี่คือน่ากลัวนะผมบอกไว้ก่อนนะ ทีมประมาณนี้นี่บิดทีเอ้ยแบบเล่นทีนี่ผมนึกว่าตัว epic แม่งเล่นเข้าขากันมากเลยนักเตะแต่ละตัวนะทุกคน มาครับผมว่าเราจะใช้ Blitz Curler ให้เกิดประโยชน์ และสามารถเอาชนะเพชรในตมได้ขนาดไหนกันครับผม เราเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ เริ่มแรกครับโลครับไป messi ครับ messi ไปที่ซอนเลยครับซอนครับโอ้โหไม่หลุดครับโอ้โหโดนเกี่ยวขาไว้ก่อนนะช็อตแรกของซอนฮึงมินเรานะ ปาจ้า มาครับลูกตั้งเตะครับ ส่งที่ messi ก่อน messi วิ่งกลับไปด้านหลังทำเหี้ยอะไรล่ะเพื่อน ซอนม้วนมาติดครับ ติดครับ แล้วก็มานี่ครับ โอ้โหดูเขามาดีนะ ฮาแลนด์ฝากคิมมิดครับโยนยาวๆมา ถึงกาเบรียลเจซุสครับ เจซุสมาที่คิมมิดครับโอ้โหโยนยาวๆครับบอลเขาเขาบอลยาวอ่ะทุกคน แล้วเขาเปิดโค้งๆมาฮาแลนด์โขกลูกนี้หืมเขาบอลสายโหม่งนะเราต้องกลัวหน่อยนะกล้องหลังเราโหม่งไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทุกคน คือผมแพ้ทางลูกโหม่งมากเลยนะถ้าใครเจอผมนี่ชนะผมได้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกโหม่งนะ น้อยมากนะจะเป็นลูกแบบลูกเขี่ยมาหรือว่าส่วนใหญ่จะแพ้หน้าคู่กับลูกโหม่งนี่แหละ ที่รู้สึกว่ารับมือไม่ค่อยได้นะ เพราะผมรู้สึกว่าผม ลูกกลางอากาศนักเตะผมมันไม่ค่อยถนัดเลยดิโอ้โหชนคือจานมันไม่โดนบอลเลยนะมันชนกูล้มมึงไม่เคยเป่าเลยอาจารย์ ผมว่า gameplay มันแปลกๆนะ คือผมสกิดนี้สกิดหน่อยนี่คือฟาวนะแต่ผมแม่ง งงว่ะไปครับเจซ่าเร็วกว่าครับตัวนี้ เร็วกว่าแน่ครับ ไปเบาๆโอ้โห มันก็ยิงเบาโพดเพื่อนคือเมื่อกี้จะเอียงมันก็ไม่ได้นะครับรีเจมันวิ่งตามมานะตามจริงเราแทงให้ซาร่าได้นะด้วยความที่ซาร่ามีจังหวะนะมาขอเล่นลูกสูตรหน่อยนะทุกคน ทางมุมนี้น่าจะเป็นซาร่านะที่ทำได้ดีที่สุดนะ โมมิดซาลือเนี่ย ไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะรู้สูตรเราหรือเปล่านะครับผม ไปโอ้โหมัน curler ไม่ติดทุกคนเมื่อกี้อะ โอ้โห คือผมองศาไม่ดีด้วยแหละเมื่อเช้าทำติดนะตอนไม่ได้อัดคลิปนี่ติดบ่อยจัดแต่พออัดคลิปนี่เหมือนเขินนะ curler กูนี่ ม้วนไหมได้อยู่ไปที่ซอนซอนม้วนก่อน แล้วก็ curler ติดอือหือได้อยู่ มาเคียซ่าม้วนก่อน ยิงเบาๆก่อนโอเคขึ้นนำก่อนเอาสบายใจก่อนโอเคครับจบสกอร์ดีครับเคียซ่ามาก่อนเลยครับก่อนใครครับ Blitz Curler นะแต่ยังไม่ได้ curler นะคือยิงเน้นก่อนนะลูกเมื่อกี้มันแบบถ้า Blitz Curler มันง้างแบบจังหวะง้างน่าจะโดนจิ้มนะ ขอจิ้มใส่สกอร์ไปก่อนนะครับทุกคน ป้า คนนี้เขาน่าจะเป็นสายเปิดโมงนะเขามีแบ็คสายเติมนะ วิลล่าดักได้ไหม ตรงกลางมาที่ริเจมครับแบ็คสายเปิดสองตัวเลยครับเฮ้ยแล้วเราเอาโกออกมาเหรอคือผมลืมดูเลยเมื่อกี้คือผมกดผิดอ่ะ ที่จะได้อยู่เป็นการหลอกล่อศัตรูไง มันเป็นการหลอกล่อไง ให้แบบฝ่ายศัตรูอะตายใจว่า เราเอาโกออกมาแล้วเขาก็จะยิงไกลเราเสียบอลให้เรานะ อังเคลดีมาเรียตัวนี้ก็สายเปิดโมงนะ ลาฟา ดีมาเรียลาฟา กอตีคอตตากุต้าเราแทงมาครับ โอ้สวยครับแทงไปที่ซอน บูซอนมีพื้นที่ครับบูซอนถ้ามี one touch pass น่าจะแจ่มกว่านี้ อ้าวติดที่ซอนครับ ซอนครับไหลมาที่ซาร่าครับซาร่าปาดเข้ามาอย่างนี้ก็สบายครับเนี่ยเราผมว่าซาร่ามันปาดเข้ามาช่วยเกมจังหวะเกมลุกแบบนี้ดีนะใครที่ลองแบบว่าเล่น Blitz Curler ไม่เข้ามือก็เล่นอย่างนี้ก็ได้นะทุกคนแบบ มองหานักเตะที่มันแบบวิ่งตัดเข้ามาด้านในนะครับมันจะไม่ค่อยอยู่ริมเส้นนะด้วยความที่มันเป็น roaming flank นะ มันจะหาจังหวะที่มันจะวิ่งสอดเข้ามาทำประตูนะเราก็พยายามจ่ายแทงๆไปให้มันนั่นแหละ ซาร่า ไปอีกแล้วครับซอน มาม้วนครับหนึ่งรอบก่อนโอ้โหเจอเจอจอห์นสโตน คิมิดติดเราครับ ออกไปด้านข้างก่อนนะครับ ออกมาครับซาร่าครับ ขอ curler สักครั้งหนึ่งไปโอ้โหมันอือหือมันก็ไกลเกินอ่ะพี่ curler ขนาดนี้นะครับนำสองศูนย์นะจะยังไม่ curler เลยนะขอ curler หน่อยมา เน้นๆหน่อย curler ต่อไปขอขอปั้น curler หน่อยนะ แต่ส่วนใหญ่ผมเล่นถ้าเล่นผมก็ไม่ได้เล่น curler สามตัวนะทุกคนบอกไว้ก่อนนะผมก็จะเล่นตามสไตล์ทุกคนอ่ะมีหน้าเป้าตัวหนึ่ง curler ก็เป็นปีกซ้ายขวานะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะหาตังเติมให้มันได้ปีกซ้ายขวาตัวดีๆก่อน มันยังไม่ได้มีปีกซ้ายขวาธรรมชาติอ่ะแบบธรรมชาติจริงๆที่มันไม่มี curler skill พิเศษอ่ะที่ทำให้ผมเล่นแบบปกติอ่ะที่ไม่ได้เล่นอวยอ่ะ คือเรามี curler เราก็จะเล่นอวย curler อ่ะแบบว่าคือมึงจะเอียงปั่นอย่างเดียวเลยไม่มีแบบว่าเลี้ยงเข้าไปตัดเข้าในยิงอะไรอย่างเงี้ย ดิมาเรียครับมาถึงฮาแลนด์ครับฮาแลนด์ไหลกลับมาติดซอนครับโอเคครับครึ่งแรกนำสองศูนย์นะครับถือว่าก็ถือว่าทำได้ดีนะไม่รู้ว่าเขาจะกดออกหรือเปล่านะ โอ้โหโอกาสยิงเขายังไม่มีเลยทุกคน แต่ว่าเขาเก่งนะขึ้นมาถึงประมาณ ดี สาม นี่โดยนักเตะประมาณนี้นี่ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วกัน แต่ถามผมขึ้นว่าขึ้น ดี หนึ่ง ในทีมขนาดนี้ได้ไหมได้นะแต่บางมันต้องฝีมือมันต้องดีจริงๆนะครับนักเตะต้องเข้าเข้ามือจริงๆนะ บางคนคือ ทีมแบบนี้แบบจัดเพชรในตมมาเอ้ยพี่ทำไมคนอื่นขึ้นได้ผมขึ้นไม่ได้คือบางคนมันก็นักเตะมันมีส่วนนะครับผมผมบอกไว้ก่อนนะลายการวิ่งนักเตะแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับเพราะว่าค่าพลังเกมรุกนักเตะแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะทุกคนไหนปะซอนเนี่ยบางคนอาจจะเล่น off style ไม่เข้ามือนะแต่ผมส่วนตัวผมเล่นเข้ามือไง แล้วผมก็ปั่นไงแล้วผมก็ปั่นติดแล้วผมก็แอคไงพอผมแอคปั๊บแล้วผมก็จ่ายมาตรงนี้ไงเน็ตเวทผมก็ม้วนหนึ่งรอบไงรอเคียซ่าผมไง เคียซ่าผมม้วนมาเจจอนสโตนไงแต่ก็ยังม้วนหนีไม่ได้อยู่แล้วก็มาติดครับ ลาฟาซิวาช่วยเก็บรับครับ แล้วก็มาเจอดิมาเรียไงดิมาเรียมันก็ย้ายจ่ายย้อนมานี่ไงแล้วเราก็ฝากไปที่ซอนไงแล้วซอนเราก็มีจังหวะเอียงไงแล้วซอนเราก็ Blitz Curler ชนคานครับนี่เขาบอกเลยว่าใครเล่น Blitz Curler แล้วยิงไม่ชนคานนี่ถือว่าคุณยังเล่น Blitz Curler ไม่ไม่ไม่เป็นนะคุณเล่นไม่เป็นนะถ้าสำหรับใคร Blitz Curler ไม่ชนคานนี่คือคุณเล่นไม่เป็นนะคุณเล่นแบบ กำดื๋อคือ คือพวกเล่นกำดื๋ออะ <laughs> คือพวกเล่นเก่งเกินอ่ะมึง Blitz Curler ไม่ชนคานนี่คือมึงเก่งเกินคือมึงกำดื๋อ นี่ เจอคำกำดื๋อกูไปคำอะไรไม่รู้เหมือนกันเอาลูกสูตรมาขอเคสหน้าหน่อยหลายคนอาจจะมาดูแล้วนะลูกสูตรเตะมุมแบบ สไตล์ kaling นะ ขอบ้างโอ้โหมันเบาว่ะทุกคน เบาไปว่ะ อันนี้เอ้ยนี่ messi เอ้ยอึ๊บติดอยู่มานี่อือหือ ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บติดอาราโคอาราโคแทงมา messi messi จอร์โตนหลุดไหมช็อตนี้โอ้โหลีเจมมึงมาทำได้ไงเอ้า ขออีกลูกได้ไหมอ่ะขอแบบลูก curler สวยๆอ่ะจะเป็นไฮไลท์ต้นคลิปอ่ะเพื่อน ขอไฮไลท์ต้นคลิปหน่อยมึงมาได้ไงลีเจมโอ้ยเอ้ยไม่ใช่ลีเจมเจซุสแล้วมาอือฮาแลนด์โมงเช็ดเช็ดครับ โอ้โหอาราโคเอาเจซุสไม่อยู่กูจะรั่วเลยเมื่อกี้ ไปครับ เอ้าอาเหวอนะครับมันก็จะมีจังหวะเวอร์นะทุกคนเกมมันก็ปรับความสมดุลให้นะไม่งั้นนักเตะมันก็จะเวอร์ไปนะพวก Blitz Curler นะ ผมว่ามันเวอร์กว่าพวก epic ธรรมดาเยอะมากเลยนะพวก Blitz Curler เนี่ย ถ้าใครเล่นบ่อยๆจะรู้นะครับว่า มันถามว่ามันโกงไหมมันโกงที่ skill นะ นี่ไงโอ้ยเฮ้ยมึงเป็นตัวอะไรวะมึงยืนตำแหน่งดีจัดเลยหรือกู Blitz Curler ไม่ดีวะมงมา อ่ะ ต้องบิดก็ได้มาโอ้ยโอ้โหผมน่าจะยิงจิ้มแบบเข้าไปอ่ะแต่รู้สึกว่าผู้รักษาประตูแม่งตัวยาวมากเลยปั่นเข้าโคตรยาก เอ้ากดออกเลยทุกคนโอ้โหจบเกมครับ Blitz Curler เราไม่ได้ทำงานนะ ประมาณนี้เลยครับคลิปนี้นะทุกคนโอ้โหนายกดออกเร็วเกินเรากำลังจะ Blitz Curler โชว์เลยอ่ะคลิปเราสั้นเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาทำ Blitz Curler ใหม่นะอันนี้เป็นขอทำปกคลิปแบบ เรียกกระแส Blitz Curler หน่อยช่วงนี้ Curler มาแรงจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางไหนนะไม่ว่าจะเป็นแอปแดงหรือว่า TikTok นะ คือขอแค่ขึ้นรูป Blitz Curler นี่คือคนเข้ามาแบบว่าจะมารอดูชมเลยนะครับว่ามันตัวมันโกงขนาดไหนนะหลายคนก็อยากเติมแหละหลายคนก็อยากไปขโมยตังค์ป๊าป๊ามาม้ามานะทุกคนมันไม่คุ้มขนาดนั้นนะอนาคตมันก็จะมีนักเตะที่โกงกว่านี้เยอะอยู่นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวครับ แต่ถามว่าตอนนี้ อันนี้มันโกงไหมส่วนตัวผมว่ามันก็โกงใช้ได้นะสำหรับนักเตะ Blitz Curler สามตัวนี้ครับประมาณนี้ครับสำหรับการอ่าเล่นนักเตะ Blitz Curler สามอ่าเกสามตัวเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเคียซ่าซอนนะครับผมซาร่านะส่วนตัวผมว่าเก่งคนละแบบนะส่วนตัวถ้าถ้าเลือกได้หนึ่งตัวผมเลือกซอนนะแต่ถามว่าใจจริงอยากเลือกอะไรเลือกซาร่านะเพราะว่าผมเป็นติ่งซาร่าคือผมไม่ได้ชอบลิเวอร์พูลนะผมชอบซาร่าส่วนตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นนักเตะ Blitz Curler สามตัวอยากให้นั่งเล่นนักเตะตัวไหนหรือว่าเล่นอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับต่อไปคลิปต่อไปมันน่าจะเป็นคลิปแบบ ซาร่า เอ็ม เอฟ นะเดี๋ยวจะทำให้นะครับสำหรับ Blitz Curler เอ็ม เอฟ นะครับผมมันจะโหดขนาดไหนรอชมกันเลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ